ได้มาประกวดแชมป์โคโยตี้ประเทศไทย หลังจากนั้นชีวิตก็แบบพลิกเลย
ใครเป็นคนนำเสนอคอนเทนต์เรื่องแบบนี้
ตอนแรกอะคนไม่อิน แล้วคราวนี้พอคนอินปุ๊บ เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราหยุดแค่นี้ไหม พอมีลูกแล้วเราก็จับได้ว่าเขาแบบเจ้าชู้นอกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาหนีไปหาผู้หญิงคนอื่น แล้วเขาก็ให้พี่สาวเขาเนี่ยไล่หนูกับลูกออกจากบ้าน
เห็นบอกว่าเป็นรักครั้งแรกที่รักที่สุดแล้วก็
เจ็บที่สุด
ทำไมไม่รู้สึกถนอมน้ำใจคิดว่าเป็นของตายเหรอหรือว่าอะไรยังไงขอบคุณมาก
ให้เอ่อ จ้า
คิดถึ
<laughs> คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ง เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีค่ะ
เราไม่ได้เจอตั้งแต่ที่ไปตะโกน
<laughs> หน้าเรือนจำ
เรือจำชีวิตดีไหม
<laughs> ก็ตั้งแต่นั้นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับ
นิวนิวเคยเล่าให้บอยฟังว่าพื้นฐานที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
มาจากครอบครัวที่ทำวงดนตรี
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังอีกทีได้ปะ
แต่ก่อนเนี่ยตอนตั้งแต่หนูแบบว่าลืมตาอ้าปากมาเนี่ยพ่อแม่หนูก็ทำวงดนตรีแหละ ตั้งแต่เด็กๆแบบห้าหกขวบก็ขึ้นไปอยู่บนเวทีไปเต้นบ้างร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมาอายุเท่าแบบสิบสี่สิบห้า
อืม
ก็มีความฝันว่าอยากเป็นโคโยตี้ ก็ก็บอกคุณครูหนูอยากเป็นโคโยตี้ค่ะ พ่อแม่น้องนิวอยากเป็นโคโยตี้ พ่อกับแม่ก็บอกเอาเลย อยากเป็นก็เป็นตั้งทีมเลยลูกเดี๋ยวรับงานให้ค่ะ
งานแรกที่รับแล้วได้เงินจำได้ไหม
สามร้อยสี่ร้อยค่ะ
อ่า
ณ ณ ตอนนั้นหนูคิดว่ามันมากนะเท่ากับทำงานคือแบบเต้นหนึ่งชั่วโมง
อืม
แล้วได้สามร้อยสี่ร้อยอะค่ะ มันเยอะมากนะ แล้วเราได้ทิปอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นมีใครเป็นไอดอลที่แบบว่าโอ้โหอยากเป็นโคโยตี้จังเลย
อ๋อ หนูอะไปงานมอเตอร์โชว์ แล้วคราวนี้ไปเจอพวกรถเครื่องเสียง แล้วเขาจะมีแบบโคโยตี้เต้นเราก็ไม่รู้จักหรอก แต่เราไปดูแล้วเรารู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนเนี้ยทำให้ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเนี่ยมายืนดูเขาได้เป็นชั่วโมงโดยที่ไม่ไปไหนอะไรเงี้ย คือหนูรู้สึกว่าหนูหนูชอบแบบนั้น
อืม อืม
หนูหนูอยากหนูอยากแบบอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นในวัยอายุ
สิบสี่
ถือว่าสิบสี่หาเงินได้แล้วนะ
สิบสี่หาเงินได้แล้วค่ะ
ตอนนั้นงานเยอะไหมตั้งแต่แบบเริ่มที่อยากจะเป็นแล้วก็รับงานครั้งแรกได้เงินสามสี่ร้อยครั้งนั้นอะ
จะมีงานเป็นแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่พอเราได้มาประกวดแชมป์โคโยตี้ประเทศไทยนะคะ เราประกวดมาสามปี ปีแรกไม่ได้ ปีที่สองไม่ได้ พอปีที่สามได้ก็ได้สามรางวัลค่ะ รางวัล Popular Vote ขวัญใจช่างภาพ แล้วก็รางวัลที่หนึ่ง หลังจากนั้นก็ชีวิตก็แบบพลิกเลย ไปออกรายการต่างๆ แล้วก็มีงานแบบแทบทุกวัน พอทำงานได้เนี่ยเราได้เงินใช่ไหมคะ หนูซื้อรถเองตอนอายุยี่สิบ ด้วยเงินเก็บของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
จำได้ไหมเคยหาเงินได้มากสุดต่อเดือนเท่าไหร่
ก็หลักแสน หลัก หลักแสนนะคะ
อืมตอนที่ทำงานอยู่ช่วงช่วงนั้นอะนิวนิวแทบจะไม่มีเพื่อนเลยเพราะว่า
ค่ะ
อาชีพเราเป็นอาชีพที่เต้นกินรำกินมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่มีเพื่อนในช่วงชีวิตนั้นเลย
เพื่อนอะไม่มีเพราะว่าเราทำงาน พอทำงานเสร็จแล้วเนี่ย เวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือหนูว่าไม่ค่อยได้ไปด้วยซ้ำอ่าแต่ว่าเราอะแบบเหมือนไปไปสอบไปแบบว่าส่งงานแล้วเราก็ไปงานเลยไม่ไม่ได้เที่ยวเหมือนคนอื่นแต่ก่อนมันจะมีแบบว่าไปแว้นเขาเรียกว่ามีรถมอไซค์แว้นเพื่อนเขาก็แบบว่าเอ้ยวันนี้ฉันไปนะไปแบบไปกลุ่มแก๊งหนูหนูก็เอ้ยอยากไปอะแต่เราก็ไปทำงานดีกว่า
อืม คิดดีเนาะเป็นคนที่คิดหาเงินตั้งแต่เด็กแปลว่าเป็นคนส่งเสียตัวเองตั้งแต่อายุตอนเริ่มเข้าตัวเป็นโคโยตี้เต็มตัวตอนสิบสี่สิบห้า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ภาพใหญ่ๆเลยที่ที่นิวนิวช่วยเหลือที่บ้านน่าจะเป็นเรื่องของการผ่อน
ผ่อนบ้านใช่ค่ะ
ผ่อนบ้านอืม หมดไหมหรือว่ายังไง
ผ่อนบ้านคือยังไม่หมดแล้วพ่อกับแม่ก็ให้พ่อกับแม่ย้ายไปอยู่ชัยภูมิ
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นอ่าน้องสาวเนี่ยไปเรียนต่างประเทศ
อืม
แล้วหนูก็ออกมาอยู่กับแฟนข้างนอกพ่อกับแม่เขาก็อยู่บ้านสองคนเขาก็ไม่มีเพื่อนเงี้ยค่ะเขาก็เลยคิดว่ากลับไปที่บ้านดีกว่าไปทำสวนมะขามไปใช้ชีวิตตายายไปใช้บ้านปลายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ก็คิดว่าดีนะไปเลยแล้วก็เดี๋ยวน้องนิวอ่ะให้เงินเดือนก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขไปเดี๋ยวทางเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวหาเงินเอง
อืม อืม เมื่อกี้คุยแล้วเรื่องของมีแฟนมีแฟนตั้งแต่อายุ
ช่วงนั้นน่าจะยี่สิบกว่ามั้งคะมีแฟนคนแรกแล้วก็แล้วก็แต่งงาน
อ่า นี่คือแฟนที่บอกว่าแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นรักครั้งแรกที่รักที่สุด
รักที่สุด
แล้วก็
เจ็บที่สุดพอมีลูกใช่ไหมคะแล้วเราก็จับได้ว่าเขาแบบเจ้าชู้นอกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาหนีไปหาผู้หญิงคนอื่นแล้วเขาก็ให้พี่สาวเขาเนี่ยไล่หนูกับลูกออกจากบ้าน
ไล่ทั้งคุณทั้งลูกเนี่ยนะ
ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นมันมีเหตุค่ะก็คือเหมือนหนูอะไปไปทำงานแล้วเขาไปทำงานแล้วตาหนูเสียพรุ่งนี้คือตาเผาใช่ไหมคะเราก็นัดกันว่าเดี๋ยวคืนนี้เรากลับจากที่ทำงานเสร็จอะเราก็เดี๋ยวไปงานศพตาที่ชัยภูมิแล้วพอหนูเข้าบ้านมาหนูไม่เห็นรถเขาหนูก็คิดว่าเขายังไม่กลับมา
อืม
พอเข้าบ้านมาปุ๊บขึ้นไปข้างบนไม่เห็นเสื้อผ้าไม่เห็นของใช้เขาแล้วเขาหนีไปแล้วค่ะแล้วก่อนหน้านี้ที่เราจะเอาลูกเอาลูกไปฝากไว้กับคุณย่าเขาเพราะว่าเราจะต้องไปงานศพคุณตา
อืม ครับ
ค่ะพอมาถึงเขาหนีไปก็ตามหาเขาอยู่สองสามวันแบบไม่หลับไม่นอนเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไปรับลูกกลับมาลูกก็ไม่สบายพอดีเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลสามวันเป็น อาร์ เอช วี
อืมอืม
แล้วเขาก็ไม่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 มาถามสักคำว่าลูกเป็นไรไหม
อืม
ค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลหนูก็แบบเกือบแสนหนูก็จ่ายคนเดียว
อืม
แล้วก็เลยเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะมารอเขาที่บ้านกับลูก
นิวนิวเคยทบทวนตัวเองบ้างไหมที่ต้องเลิกกันอ่ะมันอาจจะไม่ได้ผิดที่เขาก็ได้นะมันอาจจะผิดที่ตัวเราหรือเปล่า
เขาอยากให้หนูเป็นคนเชื่องเชื่องเขาเคยบอกหนูงี้
อืม
ไม่ต้องตามไม่ต้องมาเช็คว่าเขาไปไหนอยู่กับใครทำอะไรหรือว่าไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความเป็นผู้หญิงมันทำไม่ได้หรือมันเรื่องจริงมันทำไม่ได้ค่ะ
ภาพลักษณ์คุณก็เป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งเลยนะภาพลักษณ์หนูก็เป็นคนที่โอ้โห เชื่อได้ว่าผู้ชายหลายคนนะหมายปองหนูมากๆแต่เกิดอะไรขึ้นทำไมนิวนิวเป็นคนที่จู้จี้เหรอเป็นคนที่ชอบเช็คชอบเกิดจากการไม่ไว้ใจ
มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่ไว้ใจก่อน
อืม
คือหนูไม่เคยเช็คโทรศัพท์เขาเลยไม่เคยยุ่งเลย แล้วจนมาวันหนึ่งเนี่ย คือหนูทำงานอยู่เนี่ย หนูจะขึ้นไลฟ์ใช่ไหมคะ แล้วมีคนส่งรูปมาให้ดูแล้วแฟนเราอยู่กับคนอื่น แต่หนูจะขึ้นไลฟ์แล้ว โอเค หนูก็ไลฟ์ไป พอไลฟ์เสร็จหนึ่งสองสามลงไลฟ์ปุ๊บหนูร้องไห้ หนูก็แบบโทรตามเขา เขาก็ไม่รับโทรศัพท์จนกลับมาบ้านเราก็มาเคลียร์กันทะเลาะกัน พอตั้งแต่นั้นมามันไม่มีความไว้ใจกันแล้ว แล้วคือนิสัยของเขาอะหนูคิดว่ามันมันก็เป็นอย่างนั้นของเขาอยู่แล้วที่เวลาเขาไปคอนเสิร์ตหรือไปที่ไหนอะคือเขาก็จะไปมีผู้หญิงทุกที่อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าทุกอย่างอะคือหลักฐานอะหนูเก็บไว้หมดทุกวันนี้หนูยังไม่ลบนะโก หนูกลัวว่าวันหนึ่งอะถ้าสมมติว่าลูกถามว่าเป็นเพราะอะไรหนูจะเอาให้เขาดูว่าเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันมีเก็บไว้หมดละแบบว่าว่าเป็นเพราะอะไร
อืม
ว่ามันมันถึงเราถึงต้องแยกจากกัน ชีวิตหนูค่อนข้างที่จะแบบเหมือนชาวบ้านบางระจันอะหนูไม่รู้ว่าชาติที่แล้วหนูเกิดเป็นชาวบ้านบางระจันหรือเปล่าคือแบบหนูต้องแบบต่อสู้ในในแบบชาติเนี้ยต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบเออชีวิตหนูมันแบบ
ทุกวันนี้ happy นะ
ตอนนี้ happy ค่ะแต่ที่ผ่านมามันก็มีบ้างที่ไม่
อืม
happy แบบแย่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมานะมันคือคอนเทนต์หรือเปล่า
มันไม่คอนเทนต์มันเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กับผู้ชายอีกคนนึงอ่ะล่าสุดเขาเป็นเป็นแขกรับเชิญให้ผมมาตอนนี้เขาเป็นเขาเป็นอีกแบบหนึ่งไปแล้วอ่ะ
อ๋อครูไพบูลย์คือคอนเทนต์
เล่าให้ฟังหน่อยดิมันคือคอนเทนต์ยังไงใครเป็นคนนำเสนอคอนเทนต์เรื่องแบบนี้
ครูไพบูลย์เนี่ยหนูอ่ะอ่าไปเจอเขาจากเพื่อนหนูเนี่ยเป็นหุ้นส่วนลูกชิ้นมีหูกับครูไพบูลย์แล้วพอไปเจอปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเราอ่ะมาทำธุรกิจกันไหมทำขายน้ำหอมและแต่ว่าเราต้องจิ้นกันนะพอมาจิ้นกันเราก็ขายเป็นน้ำหอมฟีโรโมน
อืม
มันก็ขายได้พอข่าวออกไปเห็นแบบจิ้นกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ประมาณนั้น
อืม ไม่กลัวคนก็จะว่าหรือว่าเอาความรู้สึกของคนอะแล้วมาใช้กับเรื่องของการทำคอนเทนต์เพื่อมาหลอกขายของ
ตอนแรกอะคนไม่อิน แล้วคราวนี้พอคนอินปุ๊บ เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราหยุดแค่นี้ไหม เพราะว่ามันเริ่มที่จะแบบว่าเริ่มแบบอยากให้นิวนิวกับครูไพบูลย์เนี่ยจิ้นกันแล้วรักกันแล้วรักกันจริงๆ
อืม
แล้วก็เออก็เลยบอกว่าเอองั้นเราก็บอกเขาไปเลยดีกว่าว่ามันคือคอนเทนต์เดี๋ยวเราแยกทางกันแหละตรงนี้
ตอนนั้นที่คิดจะทำคอนเทนต์อะครูไพบูลย์เป็นคนคิดหรือหนูเป็นคนคิด
เป็นเป็นเพื่อนหนู
อืม
เพื่อนหนูก็แบบคิดเฮ้ยสองคนนี้เคมีดูเข้ากันนะน่าจะทำน้ำหอมฟีโรโมนได้
อืม อืม
เราทำอย่างนี้ดีไหมเราจะได้ขายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่ทำคอนเทนต์ได้ปรึกษาแฟนไหม
ปรึกษาค่ะก็บอกเขาก่อนว่าเราจะทำอย่างนี้เขาก็เต็มที่เลยจะทำทำอะไรทำไป
อืม อืม แฟนคนล่าสุด
พี่หมอคนนี้ค่ะ เขาไปขอจากคนนั้นที่ทำคอนเทนต์นะคะ
แต่เขาคิดจริงนะคุณรู้ป่ะ
ไม่จริง
ฮะ
หนูเนี่ยคิดกับเขาจริงแต่เขาคิดกับหนูไม่จริง หนูจริงจังกับเขาแล้วหนูก็เลยถามเขาว่าสรุปแล้วเราเป็นอะไรกัน เขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนถ้าถ้าเพื่อนอะหนูจะตัดใจจากพี่แล้วนะ ว่าหนูจะแบบไปไปคุยกับคนอื่นแล้วนะเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนแล้วคราวนี้พี่หมอคนที่ผ่าตัดหน้าให้หนูจริงๆเนี่ยเขาก็เลยถามหนูว่า สรุปหนูกับเขาเป็นอะไรกันหนูก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
อืม
คราวนี้เขาก็เลยไปขอว่าขอจีบคุณนิวนะแล้วเขาก็มาจีบหนูจริงๆแต่หนูไม่ชอบเขานะมาจีบหนูแปดเดือนอะมาชวนหนูออกไปกินข้าวหนูไม่ไป หนูขี้เกียจออกจากบ้านก็อยากเป็นหนูไปอยากอยากอยู่ชีวิตของหนูแต่ว่าเขาบอกไม่เป็นไรขอแบบชั่วโมงนึงอะขอให้ได้มานั่งกินข้าวกับหนูที่บ้านแล้วเขาก็ขับรถจากรังสิตกลับไปที่ดุสิตใช้เวลาแปดเดือนจนจนหนูยอมว่าโอเคเป็นแฟนก็ได้
เช็คก่อนไหมก่อนที่จะตอบปากรับคำเป็นแฟน
ก็ดูแล้วเขาไม่น่าเป็นคนเจ้าชู้อะค่ะ
อืม
แล้วก็ หนูบอกเขานะว่าถ้าสมมติว่าจะเข้ามาอยู่ในชีวิตหนูจริงๆอะหนึ่งพี่ต้องรักลูกหนูนะแล้วก็ต้องรักครอบครัวหนูด้วย
อืม
แล้วพอตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยเขาก็วางแผนเลยว่าเอ้ยเราต้องอย่างนี้ตอนนี้คบกันมาประมาณสองปีเกือบสามปีแหละ
อืม
ก็คือเขาซื้อเอ่อที่ที่บ้านนะคะร้อยไร่อะมะขามให้ให้พ่อแม่หนูเลย
อืม
แล้วก็ตอนนี้เราก็แบบว่าคุยกันว่า อยากจะแต่งงานแต่หนูบอกว่าหนูขอเวลาก่อนได้ไหมเพราะว่าหนูยังอยากทำงานอยู่หนูขออีกสองปี
เพราะ อืม
เดี๋ยวหนูแต่งแต่ตอนนี้หนูยังไม่อยากแต่ง
แล้ว พิชิตใจเราได้ยังไงนอกจากการที่ตื้อไปตื้อมาเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่ตลอดเวลานั่นเหรอเรื่องของการที่พิชิตใจนิวนิวเอลเด้ง
เขาเขาสม่ำเสมออะค่ะเขาดูแลแบบดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบดูแลดีมากแล้วก็สม่ำเสมออยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วหนูว่าเคยถามเขานะว่าพี่หนูว่ามันมีคนที่เหมาะสมกว่าพี่มากมากกว่าหนูอีกอะ
อืม
เออหนูว่าเป็นอย่างเงี้ยพ่อแม่พี่จะรับได้หรอ
อืม
เขาก็บอกว่าผมโตแล้วคือถ้าเกิดผมรักใครพ่อแม่ก็ต้องรักด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ถามจริงพี่พี่เลิกดีแล้วเหรอแล้วหนูก็แปลงร่างให้เขาดูเลยว่าหนูว่าเป็นคนแบบเนี้ยเขาอาจจะเห็นเราแค่มุมแบบแบบเนี้ยอย่างที่โกบอยเห็นยังไม่เคยเห็นในมุมที่แบบเราโมโหเราเมาหรือเราอยู่กับเพื่อนเราเราเป็นผีบ้าอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเขารับได้หมดทุกอย่างเลย
อืม อืม มุมคุณนะคุณแปลงร่างได้แต่มุมหมอหมอเคยแปลงร่างให้คุณดูยัง
อ่าเคยค่ะก็เวลาทะเลาะกับหนูเขาก็ร้องไห้เก็บกระเป๋าออกจากบ้าน
ไอ้นั่นคือแปลงร่างเขาแล้วเหรอ จริงมะเนี่ย
<laughs> จริง
ทำไมเขาดูเอ็นดูขนาดนี้อ่ะ
เขาเขาเป็นคนอ่อนโยนอ่อนไหวมากเป็นแบบโกบอยรู้ไหมที่มาจีบหนูอ่ะคุณนิวครับ ผมขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงก่อนแปดเดือนอ่ะคุณนิวครับผมขอหอมแก้มหน่อยได้ไหมครับ <laughs> โกบอยคือแบบหนูทั้งชีวิตหนูอ่ะแบบเจอแต่คนที่แบบจ้องแบบมาถึงจะแบบจะมาจับแขนลวนลามอันนี้คือแบบคุณนิวครับผมขอแบบจับมือหน่อยผมขออ้อ
ดีแล้วว่าได้คนแบบเนี้ย
ก็แบบสุภาพมากซึ่งเพื่อนหนูแต่ละคนเนี่ยตอนเนี้ยเอ่ออย่างเวลาไปงานคอนเสิร์ตเขาก็จะไปนั่งเฝ้าเพื่อว่ากลัวว่าหนูอ่ะจะไหลยาวแล้วก็จะจะไม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปนั่งไปนั่งรอแล้วเพื่อนเขาก็จะแบบเออสงสารพี่หมอเนาะที่มาเจอคนอย่างหนูอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยจริงๆกูก็เป็นคนดีเอออยู่อยู่อีกอยู่กับเขาหนูเขาหนูก็จะซึมซับเขาไปเลยว่าไม่พูดหยาบคาย
อืม อืม อืม
กลายเป็นคนแบบใจแบบนิ่งขึ้น
ปัจจุบันเปิดมาแล้วคบกันได้กี่ปีละ
จะสามนะคะปี
ชีวิตตัวเองเปลี่ยนขนาดไหน
คือหนึ่งจากคนที่ชีวิตมันอาจจะแบบเราเรามาเรามาเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากมีบ้านมีรถอยากให้เงินพ่อแม่ใช้อยากดูแลลูกให้ดีแต่เราอะไม่มีศักยภาพความคิดที่จะทำธุรกิจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาเขาก็จะวางแผนชีวิตให้เลยว่าลองเล่นหุ้นอันนี้นะเดี๋ยวไปทำรีสอร์ทที่บ้านเดี๋ยวเราจะเปิดปั๊มปตทเราเอ่อทำนู่นทำนี่ธุรกิจทุกอย่างอ่ะหนูชอบค่ายเพลงใช่ไหมเปิดค่ายเพลงเลยทุกอย่างคือแบบเขาวางแผนชีวิตมาให้เราแล้วเรารู้สึกว่าเออพอมาเจอผู้ชายคนนี้ชีวิตมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปจากทุกคนที่เราแบบว่าต้องมานั่งเลี้ยงเขาจ่ายให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีมุมน่ารักของเขาอะไรมั่งเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงแบบว่าเออเฮ้ยไม่สุดท้ายเขาก็เป็นคนดีนะเท่าที่โกบอยฟังนะแต่มุมน่ารักของหนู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 คิดว่าเขามีความน่ารักอะไรตรงไหนบ้าง
น่ารัก หนูอ่ะจะพูดกับเขาตลอดว่าหนูอ่ะดูแลตัวเองมาตลอดแล้วคือแบบฉันอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่แบบปกป้องฉันได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็พอมาเจอเขาอ่ะเขาอาจจะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆแต่ว่าเขาปกป้องหนูในทุกๆเรื่องเลย
สองสามปีมาที่ผ่านมานิวนิวจะไม่มีภาพลบเลยเป็นผู้หญิงทำงานซะส่วนใหญ่อะเท่าที่เห็นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะไม่ค่อยมีเรื่องของการเป็นโคโยตี้เป็นแดนเซอร์
ไม่ค่อยโป๊แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
เขาห่วงเหรอเขาห่วงไหมเขาห้ามไหม
ไม่ห่วงค่ะไม่ห้ามแต่งตัวได้ตามสบายไม่ชอบด้วย
อืม การเป็นแฟนหมอมันจะผูกด้วยเรื่องของภาพลักษณ์หรือเปล่า
เขาไม่พูดเขาไม่บอกค่ะแต่ว่าเราอ่ะจะรู้เองว่าในเมื่อเราแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วเราอยากจะให้เกียรติเขาอยากจะให้เกียรติครอบครัวเขา
อืม
เราก็จะลดความเซ็กซี่ลงแล้วเราก็จะทำเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
เคยทะเลาะกันไหม
เคยทะเลาะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันแบบน้อยมาก
มากสุดคือ
ก็แค่เถียงกันแบบมีเหตุผลนะคะ
อืม
ว่าแบบเอ้ยพี่แบบเนี่ยหนูหนูเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้พี่ฟังหนูบ้าง
อืม
เออแล้วก็เขาก็จะบอกว่าหนูต้องฟังพี่บ้าง
อืม
แล้วก็คือมันคนละมุมกันเราก็ต้องแบบมาคุยกันว่าตรงกลางมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าหนูก็คิดว่าสุดท้ายแล้วแหละหนูจะอยู่กับคนนี้แหละหนูคงไม่ไม่เอาใครแล้ว เพราะว่าเขาทำให้เรามากขนาดนี้แล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไร
หนูดื่มแล้วหนูไม่ค่อยเอ่อกลับบ้านตรงเวลา
อืม
อย่างไปโชว์อย่างเงี้ยค่ะเอ่อโชว์เสร็จตีหนึ่งใช่ไหมคะค่อนข้างจะลากยาวไปยันห้า ตีห้าหกโมงเช้า
อันนั้นไม่ใช่เรียกลากยาวแล้วว่าอันนั้นมันแบบว่ามันไปเยอะแล้วนะ
แต่คือเขาอ่ะจะบอกหนูว่าบอกเวลามาเลยว่าหนูจะกลับกี่โมง
อืม
อ่าถ้าจะเจอกลับหกโมงเช้ากลับตีห้าบอกผมผมจะได้ไม่รอ
นิวประมาทกับชีวิตหรือเปล่านิวเคยต้องการโหยหากับคนที่หนูอยากจะรักและศรัทธา
ใช่ใช่ใช่
หนูเคยต้องการผู้ชายที่กลับบ้านตรงเวลาหนูเคยต้องการผู้ชายที่ถึงเวลาเสร็จงานแล้วรีบกลับบ้านเพื่อมาหาหนู
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับหนูทำซะเอง
เปลี่ยน ใช่
ทำไมไม่รู้สึกถนอมน้ำใจคิดว่า เป็นของตายเหรอหรือว่าอะไรยังไง
ให้เออ แต่หนูก็บอกเขานะว่าหนูรู้แล้วว่าอีกสองปีเนี่ยหนูอ่ะจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วหนูจะเป็นภรรยาที่ดีให้พี่
อืม
หนูจะไม่ไปไหนหนูจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกหนูจะอาอาจจะทำงานนู่นนี่นั่นซักผงซักผ้าหนูจะไม่ไปไหนหนูจะทำให้พี่แบบมีความสุขที่สุดในโลกแต่หนูขอขอสองปีเนี่ย
อืม
ให้หนูได้ใช้ชีวิตของหนูบ้างเพราะว่าหนูไม่เคยได้ใช้ชีวิตของหนูเลย
ชีวิตของคุณคืออะไรตอนนี้ณปัจจุบันนี้การต้องการใช้ชีวิตที่ขอจากเขา
เวลาเราอยู่กับเพื่อนเพราะว่าแต่ก่อนหนูไม่มีเพื่อนเลย
อืม
พอตอนนี้เราได้อยู่กับเพื่อนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งที่เราไม่เคยได้ใช้
อืม อืม
เราขอเขาว่าขอนะสองปีเนี้ยขอใช้ให้เต็มที่เลย
คิดไหมว่าถ้าเกิดว่าสองปีที่คุณขอไปแล้วมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายในการที่ว่าบอกนิวนิวเที่ยวเก่งจังเลยอ่ะนิวนิวมันไม่ได้อย่างที่ผมต้องการไม่ได้ผมคิดอ่ะและในวันในวันหนึ่งที่เขาปฏิบัติทำกับเราแบบนั้นบ้างอ่ะ
ไม่เอาแล้ว ก็บอกเขาว่าถ้าสมมติว่าอยากจะไปเนี่ยบอกคำเดียวว่าไม่อยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้วก็ไปได้เลย
มันทำให้สองคนที่ผ่านมามันทำให้จิตใจเธอมันแข็งแกร่งจนแบบว่า
เหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้ว
มันผ่านอะไรมาเออนี่คือชีวิตที่หนูโหยหามาตั้งแต่อายุสิบแปด
ใช่ ถูกค่ะ
หนูโหยหากับผู้ชายคนที่ต้องการรักจริงในวันใดวันหนึ่งที่หนูเจอแล้วอ่ะทำไมมันมันไม่ทำให้ดีที่สุดนะหรือว่ากลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้กลัวนะอะไรนะคะโกบอยหนูคิดว่าอันเนี้ยหนูทำดีที่สุดแหละ
อืม
หนูหนูคิดว่าหนูดีที่สุดใน part ที่หนูเป็นละ อันนี้คือแบบดีที่สุดแล้วแล้วหนูก็จะรักษาเขาไว้ให้ดีที่สุดเพราะว่าหนูคิดว่าคนเนี้ยคือคนที่หนูตามหามาตลอดชีวิต
อืม ตอนนี้ก็ต้องบอกกันว่าสถานะนิวนิวคือโสดนะ
โสดโสด
ถือว่าโสดอยู่ป่ะเพราะยังไม่ได้แต่งงานกัน
โสดอยู่ ใช่ค่ะ
ก็คือใช้ชีวิตแบบที่ โอเคฉันรู้แล้วว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยฉันจะปฏิบัติเธอให้ดีที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องเหลวไหล
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ใช้ชีวิตปกติทำงานปกติทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันต้องมีสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง
ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นยังไงไอ้บริษัทค่ายเพลง
หนูเนี่ยโทรไปบ่นว่าพ่อหนูอ่ะอยากเปิดค่ายเพลงหนู หนูกำลังจะทำเพลงนะบอกเออมาเรียกเรียกมาเรียกมาคุยกันว่าโอเคทำนี่เดี๋ยวทำนู่นนั่นนี่ก็เดี๋ยวดำเนินการไปเลยแต่ตอนนี้คือแบบปล่อยเพลงไปแล้วเดี๋ยวค่ายอ่ะจะมีสองค่ายคือเป็นเอลเด้งเรคคอร์ดอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นช่องสาม อันหนึ่งที่ช่องสามมารีนนท์
อะไรทำไมอยากจะมาทำค่ายเพลง
ก็ความฝันจริงๆแล้วอ่ะนอกจากการเป็นโคโยตี้เราก็ชอบร้องเพลงด้วยเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำโคโยตี้แล้วใช่ไหมคะไอเราก็เลยแบบเอ้ยเราอยากเป็นนักร้องอะเราก็เอาเนี่ยแหละทำค่ายเพลงปั้นตัวเองด้วยเอาเพลงแบบเหมือนสนองนี้ตัวเองอะค่ะแล้วก็เอาน้องๆเอาเพื่อนๆเนี่ยค่ะมารวมกลุ่มรวมแก๊งกันทำเพลงปล่อยเพลงค่ะเพลงแรกของหนูเนี่ยหนูเอาพี่ก๊อฟ Fucking Hero ค่ะ มามา featuring ด้วยเลยก็คือมา featuring กับสี่สาวก็ค่อนข้างที่จะแบบใช้เงินเยอะหน่อยให้พี่แกแต่งเพลงให้ให้แกมา featuring ให้ด้วยถ่าย เอ็ม วี ให้ด้วยค่ะ
อืม ออกยัง เอ็ม วี ออกยัง
ออกแล้วตอนนี้ก็ทะลุแสนวิวแล้วค่ะ
feedback ดีไหม
ดีค่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็มีงานคอนเสิร์ตเข้ามาแบบเรื่อยๆเลย
คอนเซปต์ของค่ายคืออะไร
คอนเซปต์ของค่ายก็ทำเพลงแบบสนุกสนานก็ทำเพลงไปเรื่อยๆอะค่ะเพลงไหนตอนนี้มาแบบเป็นฮิปฮอปลูกทุ่งหรือว่าแบบเพลงสงกรานต์เราก็จะทำไปเรื่อย
ตอนนี้ศิลปินในค่ายมี
ๆมี
กี่คนละ
มีสี่คนค่ะตอนนี้มีพี่อาร์มี่แม็กซิมมียูมิโกะแล้วก็เจสซี่หว่าแล้วก็หนู
อืม แล้วรูปแบบเพลงเป็นยังไงบ้างรวมสี่สาวเลยเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะก็คืออ่าที่หนูคิดเนี่ยหนูคิดว่าเรา ยังไม่มีใครเอาเน็ตไอดอลเมืองไทยเนี่ยมามาแบบรวมกันแล้วมา featuring กับอ่าแรปเปอร์ตัวพ่อเมืองไทยหนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะไปได้นะ
อืม อืม
ก็พอเอามารวมกันแบบจับจับมารวมกันเอ้ามันไปได้เฉยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ถ้าชีวิตนิวนิวอยากทำหนังสักเรื่องหนึ่งให้เรื่องเรื่องนี้มันตั้งชื่อเรื่องว่าเรื่องอะไรและอยากเล่าในรายละเอียดของหนังเป็นแบบไหนในแบบฉบับของน้อง
อยากจะให้ชื่อเรื่องเป็นชื่อเรื่องลูกสาวคนโตค่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเนี่ยหนูก็มันเหมือนเป็นปมนิดนึงเนาะหนูจะมีน้องสาวคนหนึ่งชื่อเนี้ยบก็คือเหมือนพ่อแม่เขาก็ค่อนข้างที่จะ take care ลูกอ่ะเขารักเท่ากันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาจะ take care ไปทางน้องมากกว่าซึ่งหนูเนี่ยเรียนไม่เก่งค่อนข้างที่จะแบบเกเรเป็นเด็กกะเกเรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมักจะพูดเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาว่าเออเนี่ยนิวอ่ะไม่เหมือนเนี้ยบเลยเนี้ยบเนี่ยมันเรียนเก่งนิวโอ้โหติดรอทุกวิชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็จะเล่าให้คนอื่นฟังอย่างนี้ตลอดเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะแบบไม่ได้เอามาใส่ใจแต่ว่ามันก็เป็นความแบบ น้อยใจอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าในสุดท้ายแล้วในเมื่อเราโตขึ้นมา
อืม
คนที่เลี้ยงทุกคนหรือรับผิดชอบทุกคนอ่ะมันกลายเป็นอีคนที่ไม่ตั้งใจเรียนคนนี้ค่ะที่ต้องดูแลพ่อดูแลแม่
อืม
ดูแลครอบครัวดูแลทุกๆอย่างในบ้าน
สุดท้ายคุณก็เป็นคนแคร์ความรู้สึกกับพ่อแม่ที่สุดคุณเปิดเผยมาแล้วนะสิ่งที่พ่อแม่เปรียบเทียบเนี่ยอีนิวนี่แหละ เป็นคนที่ ส่งพ่อแม่ อีนิวนี่แหละเป็นคนที่ส่งค่าบ้านอีนิวนี่แหละเป็นคนที่ส่งน้องเรียน นี่คือตัวคุณเองแท้ๆ
ใช่
ทุกอย่างเลยอ่ะนิวนิวฝากผลงานหน่อยครับตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้าง
ก็ฝากเพลง She Serve ด้วยนะคะ ค่ายเอลเด้งเรคคอร์ดค่ะ วง ซี ซี Girl
อ่ะฝากด้วยนะครับ ซี ซี Girl
ซี ซี Girl ค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องนิว
ขอบคุณค่ะ